อะไรนะหอยหอยโซลาร์เซลล์ หอยเลปเตอร์ เออถือดิถือว่าถือก่อน เขาเรียกว่า น้ำจิ้มแจ่วถือดิเอาใจจมติดชั่ว ลองพอใจกินเอามาพอใจกินเอามา เดี๋ยวดิพ่อตา ถือไว้ถือไว้ถือไว้มือขวา ไปแล้ว อืม มันไม่ได้นู่นมันกระเด็นเลยเว้ย
มาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสะละนองกองแกงมะนองมะเนงมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ บ้านเป็นผีบ้าเบาไล่ก็เพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงแท่นอใจนอ